เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้าน มารวมใจกัน หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสียง ทุกเสียงก็มีความสำคัญ อาจจะคิดแตกต่างกันไป แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มาทำมารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
วันที่ 14 พฤษภา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาไทยโหวตคนไทยเราพร้อมใช้สิทธิ์ เลือกคนดีเข้ามาในสภา เตรียมตัวให้พร้อมอย่าลืมบัตรประชาชน หรือหลักฐานอื่น ๆ ของทางราชการ ที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก มีบัตร 2 ประเภท แบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ กากบาทลงคะแนนณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถเช็คหน่วยเลือกตั้งได้ที่แอป Smart
มาทำมารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา มาทำมารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา